สวัสดีค่ะ TATONGTAROT กลับมาแล้วนะคะ ก็จะดูสำหรับราศีสิงห์นะคะ มาช้านิดนึงค่ะรอบนี้แต่ว่ามาแล้วค่ะ โอเคนะคะ มาดูกันว่าไพ่ทาโร่ตรงนี้นะคะ มีอะไรที่จะชี้แนะเพื่อนๆบ้างนะคะ ช่วงนี้เนี่ย จากหน้าไพ่นะคะ เจ้าชะตาได้ไพ่ King of Cups ค่ะ เป็นช่วงที่คุณ รู้สึกอิ่มเอมใจ ดื่มหนักหรือเปล่าคะช่วงนี้ เหมือนมีความสุข เหมือนถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าเครียดอะไรจากสิ่งที่มากระทบคุณน่ะ คุณจะใช้วิธีการดื่มเพื่อให้ ลืมกับปัญหา เหมือนคุณกำลังหันหลังให้กับปัญหาของคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ เหมือน อยากจะพักกับสิ่งที่คุณเจอเรื่องเครียดๆอ่ะ เพราะช่วงเนี้ยมันเหมือนมันจะมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นเยอะมากมายเลยนะคะ ที่ทำให้คุณเครียด พูดง่ายๆเหมือนเป็นวิบากกรรมอะค่ะ มีอะไรที่แบบ มีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆไม่หยุดให้เหมือนมาเทสเป็นบทเรียนอะไรบางอย่างให้คุณต้องค่อยๆ ก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคต่างๆหรือปัญหาต่างๆไปอะนะคะ แล้วบางทีคุณเลือกที่จะหันหลังให้กับปัญหานะคะ แล้วก็บางทีเครียดแล้วก็ดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่า อาจจะทำให้เกิดผลไม่ดีกับร่างกายด้วยอะค่ะ หาทางออกอื่นแทน อย่างเช่นออกไปวิ่ง ออกไปเดิน ออกไปนั่งสมาธินะคะ เนี่ยมีไพ่แบบว่าเครียดกังวลนะคะ นอนไม่หลับเลย คิดไม่ตกกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย บางรายมีคู่นะคะ คู่ก็จะเหมือนมีความเครียดอะไรบางอย่างอยู่ บางทีคู่ของคุณเนี่ยหันหลังให้คุณ เหมือนมีการแข่งขันอะไรกันบางอย่างกับคู่ของคุณน่ะ เหมือนไม่ยอมกันน่ะ ได้ Five Swords ด้วยนะคะ คือเหมือน มีทิฐิกัน มีการ งอนกัน แล้วไม่ค่อยเคลียร์ กันตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปล่อยไว้ บางทีมันก็มีปัญหาแบบ รุกรามได้อะนะคะ ถ้า ปล่อยไว้นานนะคะ ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากัน หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ คุยกันอย่างเปิดเผยอะนะคะ ถ้าเป็นคู่กัน แต่ว่าถ้าเป็น โสดอยู่นะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับแบบนอนไม่หลับนะคะ บางคนนี่มีแบบถึงขั้นเป็นไมเกรนเลยก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ เหมือนเครียดเกี่ยวกับ เรื่องงานด้วยนะคะ บางรายมีเกณฑ์เปลี่ยนงานด้วยค่ะ เหมือนอาจจะต้องย้ายงาน เปลี่ยนงาน energy ไพ่คือดาบเยอะ เหมือนเป็นช่วงที่มีอุปสรรคช่วงนี้ค่ะ อาจจะมีอะไร อุปสรรคอะไรเยอะแยะทำให้คุณเครียดไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ย ตื่นเช้ามานะคะเหมือนแบบพูดกับตัวเองแต่สิ่งดีๆทุกๆวันเหมือนทำให้เป็นนิสัยอะค่ะ mindset ของคุณเนี่ย จะเปลี่ยนไปคุณน่ะรู้ตัวดีที่สุดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณอย่างเงี้ยบางทีแค่ลองที่จะนั่งสมาธินะคะ อยู่เงียบๆฟังเสียงภายในของเรา หรือบางคนก็เครียดมากใช่ไหมคะก็ออกกำลังกายแบบอย่างเช่นเดินตามแบบในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะหรือเดินมองชมนกชมไม้ ฟังเสียงภายใน เหมือนกลับไปอยู่กับตัวเองข้างในอะนะคะที่เขาบอกเหมือนเดินจงกรมอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเราเป็นแบบเดินแบบหายใจเข้าหายใจออกโฟกัสที่ลมหายใจแล้วก็ อาจจะมอง ธรรมชาติรอบตัวอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยให้คุณได้คำตอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตนะคะแล้วก็ให้เชื่อตัวเองให้มากๆค่ะถึงแม้ว่า เจอปัญหาเยอะก็ตามแต่ว่าคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อน ก่อนที่จะให้คนอื่นมาเชื่อมั่นในตัวคุณคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนคุณต้องมีรากฐานของตัวเองที่มั่นคงนะคะพร้อมที่จะสู้แล้วก็เผชิญกับปัญหาคุณจะฟันฝ่ามันไปได้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ พยายามศึกษา กับสิ่งที่คุณอยากจะรู้อยากจะเรียนหรือเกี่ยวกับอาชีพของคุณนะคะหรือเป็นอาชีพใหม่ที่คุณกำลังจะไปแล้วคุณไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ ลอง research หรือ ค้นคว้าอ่านหนังสืออะไรเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะคะมันจะทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น เหมือนไพ่เนี่ยบอกว่ามีความกังวลกับ งานใหม่ที่กำลังจะทำ เหมือนไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้ไหมขอให้อย่าย่อท้อค่ะไม่ย่อท้อให้คุณมองมุมใหม่ๆบ้างนะคะบางทีคุณเจออะไร เครียดๆแล้วคุณแบบจิตตก ขาด self-esteem เหมือนไม่มั่นใจในตัวเองนะคะกังวล บางทีแบบกั้นกำแพงรอบตัวเลย ไม่ไว้ใจคนด้วยนะคะ การนั่งสมาธิช่วยเสมอนะคะกลับมาอยู่กับตัวเอง โฟกัสที่ลมหายใจ กลับมา tune in กับตัวเองอีกรอบนะคะเริ่มใหม่เสร็จ ทุกอย่างใหม่หมดแล้วก็ ค่อยๆ เหมือนเพาะ บ่มเพาะไปเรื่อยๆจนต่อไปเนี่ยคุณก็จะแบบ มีความสามารถนะคะคุณจะมีประสบการณ์มีความสามารถที่เป็นที่รู้จัก วันหนึ่งมันก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ให้ดูแลตัวเองให้มากที่สุดให้กำลังใจตัวเองก่อนอะ ก่อนที่จะไปทำอะไรนึกออกไหมคะเพราะว่า ไม่งั้นเราหมดกำลังใจเราก็ไม่มีแรงที่จะไปสู้ โลกต่อไปอะค่ะ ขอให้คุณดึงตัวเองกลับขึ้นมาแล้วก็รวบรวมพลังของตัวเองอะพลังภายในดึงตัวเองกลับขึ้นมา back on track นะคะพร้อม ที่จะลุยต่อนะคะ แล้วก็ ต้องมีความรอบคอบนะคะเกี่ยวกับการงานเพราะว่า ในไพ่เนี่ยมีบอกว่าคิดเร็ว นะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ให้ทำอะไรให้แบบ รอบคอบมากขึ้นนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป สั่งสมประสบการณ์ของคุณไปนะคะ เราทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับ ราศีสิงห์นะคะไพ่บอกมาเท่านี้นะคะ ยังไงพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ